สถานีวิทยุ saranrom AM หนึ่งห้าเจ็ดห้า การทูตเพื่อประชาชน
เพื่อไทยก้าวไกลทันโลก
หน้าต่างโลกกว้าง รู้จักโลก รู้จักเรา
ส
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับท่านผู้ฟังพบกับรายการหน้าต่างโลกกว้างกันอีกครั้งนะครับ ประจำวันอังคารกับคุณนภัส ดำขำและผมจุลฉัตร กาญจนโอฬารศิริครับ วันนี้นะครับเราก็จะมาต่อกันนะครับกับสถานการณ์โลกปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ที่ผ่านมา
ค่ะ
ซึ่งคราวที่แล้วเราได้พูดคุยกันไปเป็นตอนที่หนึ่งเนาะ
ใช่ค่ะ
ครับ แล้วคราวนี้เราก็จะมาอัปเดตกันว่า
ค่ะ
นอกจาก สี่ประเด็นหลักที่เราพูดไปคราวที่แล้วนะครับเช่นการ
ค่ะ บทบาททางการทหารของสหรัฐ
ทหารใช่ครับ
การทะยานขึ้นของจีน และมีอะไรอีกบ้างนะคะ
ที พี พี ครับ ทีพีพี
ทีพีพี Trans-Pacific Partnership
เป็น ใช่เป็นการความตกลงอันใหม่นะครับ
อืม
คราวนี้นะครับเราก็จะมาต่อกันที่อันดับที่หกคราวที่เรา
ค่ะ
พูดกันไปอันดับสิบถึงเจ็ดเนาะ
ค่ะ
คราวนี้ก็จะเป็นอันดับที่หกซึ่งนะครับอันดับที่หกจะเป็นอะไรไปไม่ได้เลยนอกจากสิ่งที่เกิดขึ้นในปลายปีที่แล้วนะครับปลายปีสุดๆเลยเพราะว่าวันที่สามสิบ สามสิบเอ็ดเนาะ
สามสิบเอ็ดธันวาที่ผ่านมานี่เอง
ก็ สิบธันวานะครับเป็นวันที่เราเข้าสู่การเป็นประชาคมอาเซียนอย่างเป็นทางการนะครับ
ใช่แล้ว
ก็ อาเซียนนะครับท่านผู้ฟังคงจะทราบอยู่แล้วว่าสำคัญอย่างไรนะครับมีการบูรณาการการรวมตัวกันของอ่า ที่เขาเรียกว่าเป็นเน้นประชาชนนะเป็น people to people นะครับเป็นเป็นการรวมตัวที่เน้นประชาชนเป็นหลักนะครับแล้วก็
ค่ะ
การจัดตั้งประชาคมอาเซียนเนี่ยก็มีสามเสาหลักอย่างที่ทุกท่านทราบอยู่แล้วก็คือเสาหลักการการเมืองความมั่นคงด้านเศรษฐกิจและด้านสังคมวัฒนธรรม
อืม
นะครับซึ่งนะครับแม้ว่าจะมีความคืบหน้านะฮะในการจัดตั้งประชาคมอาเซียนที่เราทราบกันที่กระทรวงการต่างประเทศเองก็มีการจัดคอนเสิร์ตมีการเฉลิมฉล่องนะครับ
ใช ค่ะใช่อย่างเมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมาเราก็มีอะไรนะเป็นเหมือนกีตาร์ใช่ไหมคะเป็นนักกีตาร์ชื่อดังมาเล่นให้เราฟังแล้วเขาก็นำเพลงจากของทั้งสิบประเทศเนี่ยมาเล่นมาเล่นมาเล่นให้พวกเราฟังก็ทำให้เห็นว่าเออจริงๆแล้วบางเพลงของประเทศมันมีความคล้ายคลึงนะบางอย่างเพลงของอสปปลาวเนี่ยคล้ายคลึงได้ยินกันมาตลอดนะก็ก็จะก็มีความคล้ายคลึงกัน
ใช่ครับ ใช่ คือเพลง
ใช่เพลง
สารวัน
สารวันอ่าท่านท่านท่านอาจจะเคยได้ยินใช
สารวันอ่าที่เราเคยได้ยินสารวันเตี้ยลงสารวันเตี้ยลงใช่ไหม
่จริงๆเราก็จะมีความคล้ายคลึงกันอยู่ในใน
ครับ
ในเรื่องเล็กๆน้อยๆนะเป็นหรือว่าเป็นอัตลักษณ์ร่วมกัน
ใช่ครับ แล้วก็นะครับแม้ว่าเราจะได้จัดทำวิสัยทัศน์นะฮะและแผนงานของประชาคมอาเซียนจนถึงปี สองพันยี่สิบห้า แล้วเนี่ย จริงๆก็ยังมีหลายเรื่องที่ต้องเรียกว่าประชาคมอาเซียนเป็นกระบวนการ ไม่ใช่แปลว่าเราเข้าสู่กระบวนประชาคมอาเซียนปุ๊บปึ้งเราจะ
อืม ทุกอย่างจะเปลี่ยนไปหมดเลยไม่ใช่แบบนั้น
ใช่ ไม่ใช่แบบนั้น แต่ว่าตอนนี้ทุกคนเนี่ยก็ถือว่าเป็นประชาชนชาวอาเซียนอย่างเต็มตัวแล้วนะฮะเป็นอาเซียนเอ่อเขาเรียกว่าอะไรนะพลเมืองอาเซียนนะครับ
อ่าโอเค อ่า
แต่ว่านะครับอย่างที่บอกแม้ว่าเกริ่นไปนานเลยว่าจะมีความคืบหน้าต่างๆนานา แต่ว่านะครับในสามเสาหลักเนี่ยประชาคมเศรษฐกิจอาเซียนก็ดูเหมือนจะมีความคืบหน้ามากที่สุดนะครับโดยนะฮะเรามีสิ่งที่เรียกว่า
อืม
blueprint หรือว่าเป็นแผนงานการจัดตั้งประชาคม
ค่ะ
นะครับของของ เอ อี ซี หรือว่าของประชาคมเศรษฐกิจเนี่ยคืบหน้าไปมากที่สุด เพราะว่าได้มีการดำเนินการตามแผนงานไปแล้วประมาณ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์
อืม
ของมาตรการทั้งหมด
อืม
แต่ว่า
ทำให้แบบหลายๆหลายๆท่านเนี่ยอาจจะเข้าใจว่าเวลาเราพูดถึงประชาคมอาเซียนเนี่ยจะใช้คำว่า เอ อี ซี เอ อี ซี กันตลอดนะเพราะว่าอาจจะเป็นเพราะว่าเสาเนี้ยมีความคืบหน้ามากที่สุดนั่นเองแต่จริงๆแล้วเราต้องเป็นอาเซียน
ใช่ ใช่
Community หรือ เอ ซี
เอ ซี ถูกต้องนะครับ
ค่ะ
อ่า อย่างไรก็ตามนะครับ แม้ว่าจะผ่านไปแล้ว เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ตามมาตรการของ เอ อี ซี เนี่ย ก็ยังมีการบ้านเหลืออยู่อีกบางบางอย่างเหมือนกัน
อืม
เช่นการเปิดเสรี
อืม
ห้า ด้านนะครับ เช่นสินค้าบริการ การลงทุนเงินทุนและแรงงานเนี่ยก็มีปัญหา อย่างเช่นเงินทุนนี่เราก็ไม่ได้เปิดเสรีทั้งหมดเนาะ ก็จะเป็น
ใช่
อ่า ทำให้การเคลื่อนย้ายเงินทุนเนี่ย อ่า ง่ายขึ้น แต่ไม่ได้แปลว่าเงินทุนจะไหลแบบ แบบ free flow หรือว่าแบบไม่มีแบบเป็นอิสระเลยเนี่ยก็ไม่ใช่นะครับ
อืม
ก็ยังมีหลายสาขาที่ยังไม่เปิดเสรีในภาคบริการนะครับ ก็ อ่า การเคลื่อนย้ายแรงงานไร้ฝีมือเนี่ยเราก็ยังไม่สามารถทำได้ ตอนนี้เราเน้นที่มีฝีมือก่อนนะ เป็นต้นนะครับ นอกจากนั้นแล้วนะครับ การเปลี่ยนแปลงในประเทศอาเซียนเนี่ยก็ยังเป็นที่จับตามอง เพราะจะส่งผลกระทบต่อการเมืองความมั่นคงในประเทศอาเซียนด้วยนะครับ อย่างเช่นที่เมียนมานะครับ ก็กลายเป็นข่าวใหญ่ขึ้นมา เพราะว่ามีการเลือกตั้ง
อืม
แล้วก็พรรค เอ็น แอล ดี ขององซานซูจีที่ อ่า เรารู้จักกันดีนะครับ เป็นสตรีผู้มี อ่า ชื่อเสียงนะฮะของเมียนมาเนี่ยก็กำลังจะจัดตั้งรัฐบาลนะครับ
ค่ะ อืม
ส่วนการเมืองไทยเนี่ยก็ยัง อ่า ปฏิบัติ อ่า ยัง ยัง เขาเรียกว่า อ่า ยังเป็นที่จับตามองนะฮะของ
ค่ะ
ของประชาคมโลกอยู่นะครับ การเมือง อ่า อินโดนีเซีย มาเลเซียเนี่ยก็ อ่า ก็ยังมีการเดินประท้วงนะครับ ของ อ่า ของ อ่า คนบนถนน ลีกวนยูนะครับ ก็ยังเป็นที่ อ่า ลีกวนยูก็จากไปแล้วนะครับตอนนี้ก็การเมืองสิงคโปร์เนี่ยก็มีการ
อืม
อ่า ยัง ยังมีคนสนใจอยู่เยอะนะครับ ว่าต่อไปประเทศจะเป็นยังไง
อืม อืม
เมื่อลีกวนยูจากไปแล้วนะครับ
ค่ะ
อันนี้ก็เป็นคร่าวๆนะครับ พัฒนาการในอาเซียนของเรา
อืม
นะครับ
สำหรับอันดับต่อไปเข้าสู่ top ไฟว์ แล้วค่ะ เป็นอันดับที่ห้า เมื่อเราพูดถึง มหาอำนาจไปแล้วทั้งจีนทั้งสหรัฐเนี่ยก็อาจจะหลงลืมไม่ได้ที่จะพูดถึงมหาอำนาจนี้นะคะ นั่นก็คือรัสเซียนั่นเอง อย่างในปีที่ผ่านมาเนี่ยรัสเซียค่อนข้างที่จะให้ความสำคัญกับบทบาทของตัวเองใน ตะวันออกกลาง
ครับ
อืม เริ่มมาที่ตะวันออกกลางแล้วอย่างที่รัสเซียได้ประกาศประกาศที่จะ ปฏิบัติการทางทหารเพื่อที่จะเขาเรียกว่าอะไรล่ะ ต่อต้านกลุ่ม ไอ เอส ในซีเรียนะคะ อย่างที่เราทราบกันว่าในซีเรียเนี่ยในซีเรียและอิรักตอนนี้ก็ก็มีปัญหาการก่อการร้ายที่ค่อนข้างรุนแรง รัสเซียเขาก็ประกาศที่จะ ที่จะปฏิบัติการทางทหารต่อกลุ่มนั้น อย่างไรก็ดีเนี่ยก็ถูกมองว่าเป็นการแทรกแซงทางการเมืองของเอ่อกับแทรกแซงแทรกแซงทางการทหารในสงครามกลางเมืองของซีเรียนะคะทำให้ ท่านอาจารย์ประภัสเนี่ยที่ที่เป็นคนเขียนบทความเนี่ยท่านก็มองว่ามันเป็นสิ่งที่ทำให้ความสัมพันธ์ระหว่างรัสเซียกับประเทศตะวันตกเนี่ยเสื่อมลง ตกต่ำลงที่สุดใน ท่านท่านใช้คำว่าตั้งแต่หลังสงครามเย็นสิ้นสุดอืม
อืม ครับ
ก็เป็นที่น่าจับตามองนะคะ คือทีนี้ คือจริงๆเนี่ยรัสเซียเขาก็ในนี้เขาบอกว่ารัสเซียเชื่อว่าสหรัฐเนี่ย โดยสหรัฐเป็นผู้นำในการที่จะเขาเลยพยายามจะปิดล้อมรัสเซีย นี่ก็เป็นสิ่งรัสเซียมอง พยายามปิดล้อมรัสเซีย พยายามลดอิทธิพลของรัสเซีย เอาประเทศยุโรปตะวันออกมาเป็นสมาชิกนาโต้ แล้วก็ต้องการ อี ยู ก็ต้องการขยายอิทธิพลเข้าไปในเขตอิทธิพลเดิมของรัสเซีย ก็คือแบบยุโรปตะวันออกแทบแทบคาบสมุทรบอลข่าน เทือกเขาคอเคซัสหรือว่าเอเชียกลางทำให้รัสเซียเนี่ย พยายามที่จะส่งสัญญาณว่าตอนนี้เขาก็ ไม่ได้ไม่ไม่ได้ยินยอมรับอะไรแบบนั้น ก็ต้องการที่จะกลับมาเป็นมหาอำนาจ อีกครั้ง
ครับ
ท่านอาจารย์ท่านได้พูดไปถึงย้อนไปถึงในอดีตลองลองรีวิวดูนะคะ ท่านก็บอกว่าสิ่งที่สัญญาณที่รัสเซียส่งให้เห็นเนี่ยอย่างแรกเลยที่ชัดเจนก็คือสงครามในจอร์เจียในปี สองพันแปด แล้วต่อมาก็คือ เอ่อการผนวกคาบสมุทรไครเมีย แล้วก็การแทรกแซงยูเครน ก็คือเห็นมาในระยะต่อระยะต่อมาในเรื่อยๆว่ารัสเซียก็พยายามที่จะส่งสัญญาณพยายามปฏิบัติการต่างๆในพื้นที่ต่างๆ ทีนี้เราก็เห็นแล้วว่าปีที่ผ่านเนี่ยรัสเซียได้ได้ปฏิบัติการทางทหารใน ซีเรียเนี่ยนะคะ ก็เพื่อที่จะเขาเรียกว่า อันนี้คือสิ่งที่ สิ่งที่ตะวันตกมอง แล้วก็สิ่งที่หลายคนจับตามองก็คือรัสเซียเนี่ยจะช่วยรัฐบาลของอัสซาดหรือเปล่าช่วยรัฐบาลของซีเรียหรือเปล่า
อืม
เพราะว่า ท่าทีตะวันตกเนี่ยค่อนข้างชัดเจนว่าจะไม่ไม่สนับสนุนการให้รัฐบาลยังอยู่ แต่รัสเซียเนี่ยกลับจะไปสนับสนุนให้รัฐบาลยังอยู่ อืม ก็เป็นสิ่งที่น่าจับตามองที่ว่าปฏิบัติการคล้ายๆการปฏิบัติการต่อต้านการก่อการร้ายเหมือนกัน แต่ว่าเป้าหมายเนี่ยต่างกัน
ครับ
นะ ก็เป็นที่น่าจับตามองก็ทำให้ ตะวันตกค่อนข้างมีความห่วงกังวลต่อบทบาทของรัสเซียในพื้นที่นี้ ก็ต้องจับตาดูกันต่อไปว่าในปีนี้เนี่ยรัสเซียจะดำเนินการอย่างไรต่อไหมหรือว่าจะมีท่าทีเป็นอย่างไรในตะวันออกกลางค่ะ
อืม ครับ ต้องจับตาดูกันต่อไปเนาะ
ใช่ค่ะ
ครับ
อืม แล้วมาต่อที่อันดับที่สี่ต่อกันเลยดีกว่า ซึ่งมันก็จะมีความเชื่อมโยงกับสิ่งสิ่งที่พูดไปก็คือว่าพอมันมีปัญหาในพื้นที่อย่างซีเรียอิรักเนี้ย
เชื่อมโยงกันใช่ไหมครับ
สิ่งที่ต่อมาคืออะไรคุณจุลฉัตร
สิ่งที่ต่อมาก็คือเอ่อจะมีผู้อพยพใช่ไหมครับเริ่มทยอย
ใช่ ใช่เพราะว่าเพราะเราเห็นแล้วว่ามีสถานการณ์มันไม่ปกติแล้วมันก็เป็นภัยอะนะคะ
หลั่งไหลกันออกมา
ก็คือเหมือนเป็นภัยต่อชีวิตและทรัพย์สินก็คือทำให้มีเกิดปัญหาของการผู้อพยพขึ้นมา ผู้อพยพออกจากในพื้นที่ขัดแย้งนั้น แล้วก็ภูมิภาคที่ได้รับผลกระทบค่อนข้างชัดเจนเนี่ยก็คือยุโรปทำให้ในช่วงปีที่ผ่านมาเนี่ยยุโรปต้องประสบกับวิกฤตการณ์วิกฤตของผู้อพยพที่เข้าหลั่งไหลเข้ามาในยุโรปด้วยปัญหาเรื่องผู้อพยพในยุโรปเนี่ยกลายเป็นปัญหาที่ที่ใหญ่และเป็น
ครับ
pressing issue ของยุโรปในปีที่ผ่านมา โดยผู้อพยพที่มากที่สุดก็แน่นอนว่าจะต้องเป็นผู้อพยพชาวซีเรียที่เราพูดกันไปเมื่อกี้นี้แล้วว่า
ใช่
มันมีเกิดปัญหาเกิดขึ้นเกิดสงครามกลางเมืองเกิดการปฏิบัติการทางทหารเกิดการก่อการร้ายขึ้นมา ทีนี้ก็พยายามที่จะหนีภัยสงครามกลางเมืองมานะคะ เพื่อที่ที่จะที่จะไปหาแสวงหาที่ที่ปลอดภัยแล้วก็ชีวิตที่ดีขึ้น รองลงมาก็เช่นชาวอัฟกานิสถานแล้วก็มีชาวอิรัก ลิเบีย ไนจีเรีย โซมาเลีย ซูดาน ก็พยายามที่จะอพยพเข้ามาในยุโรป โดยจำนวนผู้อพยพปีที่แล้วเนี่ยน่าคาดการณ์ว่าน่าจะมีถึงประมาณหนึ่งล้านคน
อืมซึ่งเป็นตัวเลขที่เยอะมากเลยนะครับ
ใช่ถือว่าเป็นตัวเลขที่เยอะมากนะคะ แล้วก็ประเทศขอประเทศสมาชิก อี ยู ที่จะต้องรับปัญหาผู้อพยพมากที่สุดก็อย่างเช่นกรีซ อิตาลี ฮังการีนะคะ แต่อย่างไรก็ตามถ้าเราจะถ้าเราลองไปศึกษาดูดีๆเนี่ยลองตามข่าวเนี่ยจะรู้ว่าประเทศต่างๆใน อี ยู นะคะ สมาชิก อี ยู ค่อนข้างที่จะมีเสียงหรือมีท่าทีที่แตกต่างกัน
อืม
บางประเทศจะรับ บางประเทศจะไม่รับทำให้เอ่อบางบางประเทศก็มองว่าเป็นเรื่องของการช่วยเหลือด้านมนุษยธรรมจะต้องทำอีกฝ่ายหนึ่งก็มองว่าผู้อพยพเนี่ยถ้าเกิดเข้ามามากมายเนี่ยจะจะมีทำส่งผลให้เกิดปัญหาอื่นๆตามมาอย่างเช่นทางด้านสังคมทางด้านเศรษฐกิจทางด้านความมั่นคงทางนี้
ครับ
อี ยู ก็ไม่สามารถที่จะมีมาตรการร่วมกันในการรับมือกับปัญหาวิกฤตผู้อพยพได้เสียงก็ค่อนข้างแตกทั้งนี้แนวโน้มในอนาคตเนี่ยเท่าที่ที่อาจารย์ท่านวิเคราะห์มาเนี่ยนะก็ก็น่าสนใจดิฉันคิดว่าน่าสนใจอันนี้เพราะว่ามันมีจุดหนึ่งที่ทำให้เราเห็นว่าบางทีเรื่องผู้อพยพเนี่ยมันมีมิติของความมั่นคงค่อนข้างสูงก็คือเรื่องของปารีสอ่าอะไรนะปารีส
อืม ครับ
attack อ่ะเออเป็นการระเบิด
Attack ใช่ที่เป็นการก่อการร้าย
ที่ปารีสที่ผ่านมาในช่วงประมาณเดือนพฤศจิกายนเนี่ยทำให้เห็นว่าจริงๆแล้วเนี่ยผู้ที่ก่อการเนี่ยเป็น
ครับ
มีเชื้อสายอะไรเป็นผู้อพยพหรือไม่หรือว่ามันก็จะมี
อืม ทำให้เกิดความหวาดระแวง
ใช่มีความซับซ้อนของเรื่องนั้นว่าคนที่เข้ามาเป็นเป็นผู้ที่อพยพเข้ามาหรือว่าเป็นอะไรยังไงต้องคือทำให้
นะครับ
อี ยู เนี่ยสมาชิก อี ยู ค่อนข้างมีมาตรการที่ที่จะระมัดระวังแล้วก็มีความเป็นไปได้ที่อาจจะแข็งกร้าวมากขึ้น
ครับ
เพราะว่ามันก็ก็ยากนะคะที่จะแก้ไขปัญหานี้ก็ต้องจับตามองกันต่อไปว่าปัญหาหนึ่งเนี่ยถ้าเรามองว่ามันมีทั้งด้านด้านที่จะต้องช่วยเหลือและต้องด้านที่ต้องระวังเนี่ยเราจะจัดการกับมันอย่างไรให้มันสมดุลที่สุด
ใช่ อันนี้ก็เป็นเรื่องที่เราจะต้อง
อืม
อ่า ดูกันต่อไป เพราะว่าปัญหาการก่อการร้ายในโลกเราก็คงจะยังไม่จบลงง่ายๆใช่ไหมครับ
ใช่ ใช่ แล้วก็กลายเป็นความท้าทายที่ที่ทุกประเทศจะต้องเจอไม่ว่าเราถ้าถึงเราจะไม่มีการก่อการร้ายแต่ว่ามันก็กระทบแน่นอนทั้งในเรื่องของอาจจะเป็นการต้องรับมือกับคนที่แอบแฝงตัวเข้ามาหรือว่าต้องรับมือกับการที่ผู้ก่อการร้ายจะมาโจมตีผลประโยชน์ของประเทศอื่นๆในประเทศเราก็ตามทุกคนได้รับผลกระทบแล้วก็คือจะต้อง
ใช่ ครับ ใช่ หรือแม้แต่เวลา
ต้องหามาตรการ
ครับหรือแม้แต่เวลาเราเดินทางเนาะ
ระมัดระวัง อืม
ไปสนามบินก็ต้องมีการตรวจเข้มขึ้นนะโดยเฉพาะในต่างประเทศนะครับ
อืม ใช่ ใช่ ค่ะเราคุยกันเรื่องซีเรียสซีเรียสกันมาในช่วงแรกแล้วอ่ามีอะไรคะที่ดีๆเกิดขึ้นในปีนี้
ครับ เรามีนะครับ ข้อ เอ่อ ท่านผู้ฟังอาจจะเคยได้ยินสิ่งที่เรียกว่า เอ็ม ดี จี หรือว่า
เอ็ม ดีจี
เอ่อ Millennium Development Goals นะครับ
ค่ะ
ซึ่งเป็นเหมือนกับว่าเป็นเป้าหมายในการพัฒนาขององค์การสหประชาชาตินะครับ
หรือยูเอ็น
ยู เอ็นนะฮะ
ค่ะ
ซึ่งหมดอายุไป
ใช้คำว่าอะไรอยู่ใช้คำว่าเออใช้คำว่าอะไรดี
<laughs> เรียกว่า เอ่อ คือเขา เขาเริ่มตั้งแต่ปี สองพัน นะฮะ แล้วก็ถึงปี สองพันสิบห้า นะครับ ซึ่งเรียกว่าหมดอายุ เอ่อ เรียกว่า เอ่อ บรรลุเป้าหมายแล้วเรียบร้อยนะครับ เมื่อปี สองพันสิบห้า นะฮะ ก็ ก็จะต้องมี เอ่อ เป้าหมายใหม่ๆเกิดขึ้นมานะครับ
อืม
เพื่อรองรับการพัฒนาในก้าวต่อไปนะครับของโลก ซึ่งอัน อันต่อมาเนี่ยนะครับ ก็จะเรียกว่า เอ่อ Sustainable Development Goals นะครับ หรือว่าเป้าหมายการพัฒนาที่ยั่งยืน
อืม ยั่งยืนอ่าคราวนี้ไม่ใช่
นะครับ
millennium แล้วไม่ได้ดูเป็นปีเป็นอะไรละ sustainable เลย
ใช่เพราะว่า อ่า Millennium เนี่ยก็พอจะเข้าใจกันได้ว่าเกิดขึ้นในปี สองพันเนาะ
อืม
แต่ว่า อ่า Sustainable ได้เกิดปี สองพันสิบห้า แล้วก็ยาวต่อไปนะครับ
ค่ะ
จะมาใช้แทนเป้าหมายการพัฒนาชุดเดิมที่เรียกว่า
ค่ะ
เอ็ม ดี จี นั่นเองนะครับ แล้วในปีที่ผ่านมาเนี่ยก็อย่างที่บอกว่า เอส ดี จี ก็เกิดขึ้นแล้ว แล้วก็จะยาวไปถึงปี สองพันสามสิบ
อื
นะฮะ แล้วก็คิดว่าช่วงนั้นก็คงจะมีเป้าหมายใหม่เกิดขึ้นเมื่อเป้าหมายที่เรากำลังพูดถึงเนี่ยได้บรรลุไปแล้วนะครับ
ม อืม อืมเป็น more sustainable
More Sustainable นะครับ
<laughs> อ่าเดี๋ยวเราต้องรอติดตามชมในปี
เอ็ม เอส ดีจี นั่นเป็นการผนวกรวมของ <laughs> ผนวกรวมของ เอ็ม ดี จี แล้วก็ เอส ดี จี เข้ามานะครับ
ค่ะ
สำหรับ เอส ดี จี นะครับ ก็จะตั้งเป้าหมายไว้ สิบเจ็ด ประการนะฮะ ตั้งเป้าว่าภายในปี สองพัน สามสิบ อีก สิบห้า ปีข้างหน้าประชาคมโลกจะบรรลุเป้าหมายเหล่านี้นะครับ ก็คือ หนึ่ง อ่า อันนี้เป็นตัวอย่างนะฮะว่าขจัดความยากจนให้หมดไปจากโลกนี้เลย
โอ้
ซึ่งเขาบอกว่าปี สองพันสิบห้า เนี่ยจริงๆแล้ว เอ็ม ดี จี ที่ผ่านมาก็ได้เอ่อบรรลุไปพอสมควรด้วยการลดลดความยากจนให้ลงมาเนี่ยก็ลดลงมาเยอะแล้วนะครับ แต่ว่าสำหรับปี สองพันสามสิบ จะต้องขจัดให้หมดไปเลย
อือหือ
ขจัดหมดไปเลยนะครับ
ใช่ค่ะ
เราต้องมั่นใจว่าเราทำได้นะครับ แล้วก็อันต่อมานะครับก็คือการหยุดยั้งการแพร่ระบาดของโรคร้ายต่างๆ อย่างเช่นในปีที่ผ่านมาเราก็เห็นเรื่องของอีโบลานะครับ
อืม
เมอร์ส นะฮะ ถ้าเก่าหน่อยก็จะมีเรื่องของโรคซาร์ส ไข้หวัดนกนะฮะ ก็จะต้องหยุดยั้งการแพร่ระบาดเหล่านี้นะครับ ต่อมานะครับในเรื่องการศึกษาก็อยากจะให้เด็กทุกคนในโลกนี้มีการศึกษาอย่างน้อยในระดับชั้นมัธยมศึกษานะฮะ ต่อมานะครับประเทศร่ำรวยควรจะตั้งวงเงิน ศูนย์จุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ของ จี ดี พี เพื่อช่วยเหลือประเทศยากจนครับ
ค่ะ
อันนี้ก็เป็นสิ่งที่ดีเหมือนกัน เพราะว่าจริงๆแล้วหลายท่านอาจจะคิดว่า ศูนย์จุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ของ จี ดี พี นี่มันสักเท่าไหร่กันเชียวแต่ว่า
อืม
จี ดี พี ของประเทศร่ำรวยนี่ก็เยอะอยู่นะครับ ก็นะฮะ ศูนย์จุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ เนี่ยก็เรียกว่าเป็นเงินจำนวนค่อนข้างมหาศาลเหมือนกันที่จะเอามา
อ่าใช่ศูนย์จุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์เนี่ย ของ จี ดี พี ประเทศร่ำรวยเนี่ยบางทีอาจจะเป็น จี ดี พี ทั้งหมดของประเทศเล็กๆเลยใช่ไหม
ของใช่ ใช่นะครับเพราะฉะนั้นอันนี้ก็เป็นสิ่งที่ดีนะฮะที่กำลังจะเกิดขึ้นในโลกของเราในอนาคตอันใกล้นะครับ
อืม
แต่เอ่อเขาก็อาจารย์ท่านอาจารย์เนี่ยก็ได้ก็ได้พูดถึงเป้าหมายของ เอส ดี จี เนี่ยว่ามันทะเยอทะยานไปหรือเปล่านะครับในการที่จะตั้งเป้าหมายเหล่านี้ออกมา
อืม อืม
ประเทศร่ำรวยอาจจะไม่อยากให้ขนาดนั้นหรือเปล่าหรือว่าหรือว่าการแพร่ระบาดของโรคร้ายต่างๆเราจะสามารถหยุดยั้งมันได้จริงๆไหมนะครับ
อืม อืม
ก็เอ่ออย่างเช่นท่านอาจารย์ก็บอกว่าการขจัดความยากจนให้หมดไปจากโลกนี้เนี่ยปี สองพันสามสิบ ก็อาจจะยังทำไม่ได้
อืม
นะครับ อันนี้ก็เป็นสิ่งที่จะต้องเอ่อระมัดระวังนิดนึงเหมือนกันนะครับว่าเราต้องมาจับตาดูกันต่อไป
อืมใช่
แต่ว่าสิ่งที่สำคัญก็คือเราทุกคนนะก็มีส่วนช่วยโลกของเรา
ใช
นะค่รับ ว่าเป้าหมายการพัฒนาเหล่านี้จะเป็นจริงได้ไม่ได้ก็ขึ้นอยู่กับเราด้วย
ถูกต้องค่ะถูกต้อง
ส่วนหนึ่ง นะครับ เพราะฉะนั้นช่วยเหลือกันนะครับ อย่างน้อยให้มันหมดไปจนใกล้ๆศูนย์ก็ยังดีกว่าไม่ได้ทำอะไรเลย
อืม ค่ะ
นะครับ ต่อมานะครับอันดับที่สองนะที่เป็นสถานการณ์โลกที่สำคัญในปี สองพันสิบห้า นะครับ ก็คือภาวะโลกร้อนนะครับ ซึ่งท่านอาจารย์ประพัฒน์นะครับ ก็ได้กล่าวถึงภาวะโลกร้อนว่าเป็นเรื่องที่มีความสำคัญอันดับสองในปีที่ผ่านมา โดยประมาณปลายปีนะครับ ก็ได้มีข้อตกลงปารีสนะครับ หรือว่า Paris Agreement นะฮะ เป็นข้อตกลงในการจัดการกับปัญหาภาวะโลกร้อน แล้วก็ถือเป็นความสำเร็จและความคืบหน้าครั้งใหญ่เลยของมวลมนุษยชาติในการแก้ไขปัญหาโลกร้อนนี้นะครับ มีผู้เข้าร่วมประชุมนะครับกว่า หนึ่งร้อยเก้าสิบ ประมาณ หนึ่งร้อยเก้าสิบห้า ประเทศนะครับ แล้วก็มีข้อตกลงฉบับใหม่ที่เรียกว่าข้อตกลงปารีส เพราะว่าพิธีสารเกียวโตก็ได้หมดอายุลง <laughs> อีกอันหนึ่งนะครับ
ค่ะเรารู้สึกปีนี้มีอะไรหมดอายุหลายอย่า
ก็ ใช่ นะครับ เรื่องแรกก็คือการกำหนดอุณหภูมิโลกนะครับ ไม่ให้เกิน สอง องศาเซลเซียสนะครับ แต่ว่าประเทศยากจนเนี่ยบอกว่าหรือประเทศที่เป็นเกาะที่ที่ต่ำกว่าระดับน้ำทะเลเนี่ยก็คิดว่า สอง องศาเนี่ยเยอะไปไหมควรจะแค่
อืม
หนึ่งจุดห้า ก็พอนะครับถ้าสูงกว่านั้นเนี่ยอาจจะจมได้นะครับ
อืมอืม
ประเทศของเขานะครับ ซึ่งก็เป็นปัญหาใหญ่เลยเหมือนกันนะครับ
ค่ะ
ก็มีการมอบหมายให้ Intergovernmental Panel นะครับ on Climate Change นะครับ เป็นความร่วมมือของหลายๆรัฐนะฮะ เป็นคณะกรรมการเนี่ยไปดูว่าภายในปีภายในปี สองพันสิบแปด เนี่ยควรจะมีรายงานออกมาว่าจะสามารถควบคุมอุณหภูมิของโลกไม่ให้เกิน หนึ่งจุดห้า องศาเซลเซียสได้อย่างไรนะครับ แล้วนอกจากนั้นนะครับก็ยังมีการยุติการปล่อยก๊าซเรือนกระจกภายในปี สองพันหกสิบ สองพันหกสิบ
อืม
นะครับ อย่างไรก็ตามนะครับ ที่ประชุมก็ยังไม่สามารถตกลงกันในเรื่องนี้ได้ ก็เลยคุยกันว่าจะต้องมีการลดก๊าซเรือนกระจกลงให้เร็วที่สุดนะครับ แต่ก็ไม่ได้กำหนดว่าจะเป็นกี่เปอร์เซ็นต์
อืม
นะครับ นอกจากนั้นก็คือการให้เงินช่วยเหลือประเทศยากจนนะครับว่าในการแก้ไขปัญหาโลกร้อนหรือว่าการพัฒนาพลังงานที่สะอาดอย่างนี้เป็นต้นก็จะมีการพูดคุยกันนะครับ
อืม
แล้วก็ได้บรรลุออกมาเป็นข้อตกลง
อืม
นะครับ ก็เรื่องที่สี่นะครับก็จะมีความแตกต่างจากพิธีสารเกียวโตนิดนึงนะครับ ตรงที่ว่าพิธีสารเกียวโตเนี่ยต้องระบุว่าประเทศร่ำรวยต้องรับผิดชอบในการแก้ไขปัญหานี้นะครับ แต่ประเทศยากจนไม่ต้องรับผิดชอบ
อืม
แต่ในข้อตกลงปารีสเนี่ยได้ระบุไว้อย่างชัดเจนว่าทุกประเทศต้องรับผิดชอบปัญหานี้ร่วมกัน
อืมกัน อืม
นะครับ อันนี้ก็เป็นความสำเร็จอันนึงที่น่ายินดีอย่างยิ่งนะครับสำหรับปัญหาโลกร้อนในโลกของเรา
ค่ะ ค่ะ
เรื่องสุดท้ายครับคุณณภัสอันดับ
เรื่องสุดท้ายพอเห็นหน้าดิฉันก็จะต้องกลับมาเรื่องดักดักกันอีกแล้วเห็นคุณจุลฉัตรนี่เรื่องรู้สึกจะเป็นเรื่องใสๆวัยรุ่นชอบส่วนของดิฉันนี่ก็กลับมาสู่เรื่องที่เป็นความน่าห่วงกังวลของประชาคมระหว่างประเทศกันเรื่องที่คิดว่าท่านอาจารย์ได้จัดไว้เป็นอันดับหนึ่งแสดงว่าเป็นภัยคุกคามที่เราอาจจะต้องระมัดระวังมากที่สุดนั่นก็คือเรื่องของปัญหาการก่อการร้ายจากกลุ่ม
ที่หนึ่ง ใสๆนะครับ สิ่งแวดล้อม
ไอ เอส ไอเอสไอซิส
ครับ
ไอ เอส ไอซิล แล้วแต่ใครจะเรียกนะคะ
ครับ
ก็คือโดยเฉพาะที่เราเห็นอย่างที่บอกก็คือปัญหาเหตุการณ์ก่อการร้ายในกรุงปารีสแล้วก็สถานการณ์ในตะวันออกกลางนั่นเองก็คือโดยเฉพาะในซีเรียและอิรักที่ได้กล่าวไปไว้ก็คือว่าทีนี้กลุ่ม
ครับ
ไอ เอส เนี่ยได้มีการปฏิบัติการอย่างต่อเนื่องนะคะในในห้วงปีที่ผ่านมาคืออย่างถ้าเกิดเราเรามองย้อนกลับไปในเขาเรียกว่าสถานการณ์ที่จุด
ครับ
จุดความสนใจจุดประเด็นให้ประชาคมระหว่างประเทศนี้มีความห่วงกังวลเรื่องการก่อการร้ายนั่นก็คือช่วงของ ไนน์ อีเลฟเว่น จำได้ไหมช่วงของไนน์วันวัน
ใช่ โอ้ ผมเกิดแล้วมั้ง เกิดเกิดเกิดแล้วครับโอเคโอเคครับครับ
เกิดเกิดแล้ว <laughs> เกิดแล้วค่ะคุณจุลฉัตร
ครับ
ช่วงนั้นเนี่ยเราก็ได้รู้จักกับกลุ่มก่อการร้ายที่ชื่อว่าอัลเคดาหรืออัลกออิดะ
ครับ
นะคะแล้วก็ต่อมาเนี่ยกลุ่มอัลเคดาก็ได้วิวัฒนาการ มาเป็นกลุ่มใหม่ๆคือคือจริงๆเรื่องนี้มันซับซ้อนถ้าเกิดว่าวันหลังท่านท่านผู้ฟังสนใจเนี่ยเราจะมาพูดคุยให้ฟังว่า
มันซับซ้อนเนาะ
หยุดพัฒนาการเป็นยังไงมีการแยกกลุ่มเปลี่ยนกลุ่มหัวหน้ากลุ่มเป็นยังไงถึงกลายมาเป็นกลุ่ม
พัฒนาการ ครับ
ไอ เอส ได้เป็นเรื่องที่ยาวอาจจะเชิญผู้เชี่ยวชาญทางด้านตะวันออกกลางมาคุยก็ได้นะถ้าทุกคนสนใจก็
อ่า ได้ ครับ
ไปไปไปกระซิบบอกเราในเพจ Facebook ก็ได้นะคะก็คือว่าก็เอาล่ะเขาวิวัฒนาการมาเป็นกลุ่ม ไอ เอส แล้วก็มีเป้าหมายสูงสุดในการตั้งรัฐอิสลามโดยการที่พยายามจะขยายรัฐอิสลาม
ครับ
ไปทั่วโลกนะคะ ก็คือทีนี้ เป้าหมายดังกล่าวเนี่ยได้รับการตอบรับค่อนข้างมากจากจากกลุ่มก่อการร้ายทั่วโลกที่มีแนวคิดเดียวกันแล้วก็เป็น foreign fighter ที่เราคุยกันมาหลายครั้งแล้วนะคะว่ามี foreign fighter ประชาชนจากประเทศต่างๆเนี่ยไปเข้าร่วมรบหรือว่า สมาทานความคิดในลักษณะนั้นนะคะ
โอ้โห ศัพท์ใหม่สมาทานความคิด
ก็คือ ใช่แล้วก็ ไอ เอส เนี่ยท่านอาจารย์ก็บอกว่าจึงไม่ได้เป็นแค่กลุ่มก่อการร้ายนะคะแต่ว่าเป็นกองทัพมีนักรบด้วยประชาคมโลกก็กำลังเผชิญกับภัยคุกคามในรูปแบบใหม่ก็มีแนวโน้มว่าในปีหน้าเนี่ยเป็นไปได้ว่า
อือหือ
ไอ เอส ก็คงจะยังคงปฏิบัติการอยู่แล้วก็เพิ่มบทบาทก็เป็นสิ่งที่ประชาคมโลกเนี่ยจะต้องจับตามองแล้วก็ร่วมมือกันอย่างที่เราได้พูดกันมา
ครับ
หลายต่อหลายครั้งนะคะ
นะ โอ้อันนี้ก็เป็นเรื่อง
จบกันไปแล้ว
dark dark นะ ปิดท้ายอันดับที่หนึ่งเลย
<laughs> ปิดท้ายค่ะนั่นแหละสิบอันดับทั้งหมดนะถ้าเกิดว่าท่านผู้ฟังสนใจท่านผู้ชมสนใจอยากจะ
นะครับ
อยากทราบเพิ่มเติมก็สามารถไปอ่านได้ในบล็อกของท่านอาจารย์ประภัสเทพชาตรีท่านก็จะมีประมวลเรื่องราวน่าสนใจน่าสนใจมาไว้ตลอดนะคะนี่ก็เป็นหนึ่งหนึ่งสิ่งที่ท่านทำทุกปีปีนี้เราเห็นว่าน่าสนใจก็เลยหยิบยกมาเล่าให้ฟังเผื่อใครที่ไม่ได้ติดตามก็อาจจะไปติดตามชมกันฟังไปอ่านกันได้นะคะ
ครับ แต่สิ่งที่สำคัญนะครับ เราต้องมีความหวังในมนุษยชาติของเรานะครับ
<laughs> ใช่ค่ะ
ต้องช่วยกันสู้อ่าฮะ
ใช่
ด้วย
ไม่ว่าจะเป็นปัญหาใดๆความท้าทายใดๆเนี่ยถ้าหมดหวังซะแล้วก็ก็จบกันนะคะ
ใช่
ก็ใช้ชีวิตกันไปอยู่วันๆ
ก็ขอให้ไฟแห่งความหวังลุกโชนในหัวใจของทุกท่านนะครับ
<laughs> โอ้โห จบแบบคมอีกแล้วค่ะคุณสุรชัยดิฉันเลือดออกเลยค่ะบาทบาทบาท
<laughs> ครับ